บางระจันบางระจันบางระจัน เฮ้ย ไม่ไปออกรบ ตัวเดี๋ยวนี้ก็หลับ เดี๋ยวดึกๆมันแต่มาหากิน ติดปลาก็มันก็เดี๋ยวเมนเลือดตอนนี้แรงกว่า
มานะน้องคืนนี้เดี๋ยวรอนะ
จะรักไอ้บ้า บอบอ ให้เธอเห็นใจ ปลากดครับปลาเอ้ยปลากดครับอ๋อเรื่องอารามเลยครับ คือโกดโกดโกดเจียงรองโอ้ ปล่อยวะ
ไว้เลี้ยงไปแล้วไว้เลี้ยง
ตัวเร็วครับผม จาน จุก ขอนะขอละ5 นาทีนะครับอาจารย์ขอละ5 นาทีนะครับให้บ่ายใจกันครับไม่รู้ทำได้อยู่แล้วมาบ้านว่างๆ บันเทิงครับชีวิตต้องบันเทิงนี่คือการบันเทิงอย่างนึงครับย้อนวัยเด็กวัยเบาๆแต่ว่าก็อย่างเบาเลยนะ
อย่างเบาเลยนะนะ
ว่าเคย
เบาเบิดตามที่ว่าเองนะ
เหยียบก้าวอย่างซ้ำเนาะ
ครับ
น้องเงินเลื่อนน้องเลื่อน จำได้แม่นมั้ง
ครับ
โยกันมานานเนี่ยจำได้ไหมก็ได้ปลอมกัน ฝากธนาคารมั่งไอ้เกิดจากอะไร
มัน
เมื่อกี้นะโอ้ก็จวงจบอย่างนักข้าว ปลานว่านกับปลานจีนครับเจอจีน หน้าออกแก๊กปอต้อย อย่างกรอบน้ำพุนักจ้าอันนี้ควายพุดนี่ปีตาหน้าป่าจุก เด็กมันทำจกขึ้นจกขึ้น อย่างตกเกียร์อยู่เลย
บ้านแบบนี้ต้องเกี่ยรถพวงเลยนะไม่เจ้า
ต้องไปรถพวงไงนี่ ไป ไป คุณเนี่ยกับคุณเนี่ย ไปคุณเนี่ยก่อนคุณเนี่ยก่อน ต้องไปตะวันเนี่ย ลูกปีเลี้ยงไม่บอกเลยใกล้เลย
จอดก่อน
ใกล้เลย เอามารักมากินกันก่อนนี่แหละดูแลหลาวคนมากลางตั้งกันต้องเชิญก่อนบทรู้ไปไหน มากินโยเกิร์ต กินไหม มาเร็ว ไอ้กุดปลากุดเนื้อแป๊บมันกินก่อน กุดตองปองยิบไปเลย เด็กมันต้องอุดมสมบูรณ์ เป็นเด็กดีนะ มาเดี๋ยวกินด้วยกัน ไม่ได้เป็นรับบอลช่วยอะไรครับแต่ว่าเหนื่อย เอาไปเดินไปไหมช่วยฝากขึ้นรถไหม ไปไป go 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 นะ อย่าไปมานั่งรถนี่มึงนะ ตัวนี้ พอแล้วนะ ร้อย ไอ้จินร้อยจินก่อแกล้งไอ้จิน นี่ครับมาคุณเนื้อเดี๋ยวมาแล้วว่านอนใจอยู่ตรงไหน
เนี่ยแต่เราใจนี่คือเนี่ยนอนใจใช่ไหมพี่บ่าว
เนี่ยนอนใจครับตอนนี้เราครับป่าปามก่อนเลยแต่เด็กอันอาร์ตนี่ก็ถ้าไม่เด็กเรียนอย่างอาร์ตเลย หมดอะไรครบเจ็ดผม ไอ้ลงไปเลยครับลงไปเลย นี่เราไปขุดเนื้อ นี่คือโรของนอนใจ เนี่ยเราล่าเลยตัวที่เราป๊อบรักตัวร่องตัวมันก็ยั่งเลยทันทีเลย
พี่บ่าวนะ
ขุดออกกลางกลองนี่ส่วนมากป่าปามเลยแบบนี้นอนใจตาแหล่ดีก็คือพวกแมงไกลๆจะเป็นแมงปลัดแมงอะไรแบบนั้นเนี่ยพอเต้าขึ้นมามันบินเขาเรียกว่านอนทรายนะครับแต่ว่าภาษากลางเราไม่รู้เรียกอะไร นี่ตัวเล็กมันนี่เจอแล้ว
อ๋อนี่ตัวเล็กนะ
นี่ตัวเล็กพบแล้วนี่ก็ตรงได้ครับตัวเดียวไปตรง ไหนเนี่ยเกี้ยวตัวเดียวอันนั้นนั่น มีอะไรเอาอะไรไปเอาไปใช้น้ำกันวะอย่าให้มันตายเนี่ยเดี๋ยวนะเนื้อก่อนกับคนดีกว่า เราอีได้สักตัวสองตัวตึงตัวเดียวเราก็มาตรงในกล่องนี้เนี่ย นี่เรามาขุดเนื้อครับขุดเนื้อก่อนชีวิตมันนุกนี่ นี่ไม่รู้ใครมาขุดแล้วกันตรงนี้ตัวกำลังช่วยเลย
นี่ใจกำลังดีนะพี่ว่านะเหมาะสำหรับตรงเบ็ดนะ
ใส่กำลังดีนี่เหมาะตรงไปแล้ว อันนี้ตกใจตื่นแล้วตกใจตื่นแล้วมันเด็กนอนนั่นนี่
ตรงเบ็ดเลยนะพี่ว่านะ
นี่ครับใจกดไว้เพราะว่า น้ำเราก็ใช้แบบกันไว้มันตายนะ อยากจะรู้ใจของเธอ อยากจะเจอใครแน่นอน จะขออ้อนวอนสักที ก็เป็นตัวคนดำดำ แต่ก็ทำแต่ความดีใจอยากจะเจอแต่ตาคมผมยาว จะรักไอ้บ้า บอบอ ให้เธอเห็นใจ จากชายคนธรรมดา และมีแต่ความจริงใจ ให้เธอทุกครา แต่เธอไม่เอาใช่ไหม ก็ไม่รักกันจริงๆ ชอบจะทิ้งกันไปจัง นิยายความหลังเมื่อครั้งก่อน ก็ถูกทิ้งมาจนชิน ฉันถูกทิ้งนิรันดร ทำกันพนาน เรามาขุดนอนสาย นู่นคุณเนี่ยได้แล้วเลยนู้น พลกุดพลเดิน ถึงเดี๋ยวเราไปตรงไปกันต่อเลยตำตากำดูดูก้นตำตามาไม่แต่ไม่เอาถ้าไม่ปลื้มปันเพื่อนนี่ก็ทำการเลยก็ต้องทำการแสดงให้จบนั่งไม่ใช่เลยคุณเล่ดู ใช่ไปเลยถึงเรื่องกาดตดไม่ได้ ไม่ได้งั้นแต่จะปักเอายาชุบอยู่คนไม่ได้มันนั่งแต่เด็กไอ้นี่พอตอนก็จูบกันนะ เบรกนี่จอยาเนี่ยคุณกล้า ไม่ได้ติดตามตอนต่อไป บางระจันบางระจันบางระจัน เฮ้ย ไม่ไปออกรบ ไอ้จี โดบกาแฟตะกี้ก็ลาวเลยเราว่าเงิน1 ชั่วโมงก่อนจะลงเม็ดเราก็ไปนั่งโดบกาแฟก่อนกาครบก็ยังรอเราลงตีห้าเพราะว่าถ้าเราไปลงไว้อย่างกุ้งมันมาตอนนี้ถึงถ้าเราลงตีห้าพอยับกำมันปลาออกพอดีปลาออกมันก็มากินเนื้อเราแต่ถ้าลงไว้ก่อนนี่กุ้งมาเล่นเนื้อไหม ก็ถุงกุ้งมาแล้วทีนี้ ก็ไปเรื่องกันเลยโบที่มัน เธอบอกแค่คุยทางไลน์มันเสียหายส่งไหน
แค่คุยทางไลน์มันเสียหายตรงไหน
พรูรู้จักไหมกับพรู พรู นี่แหละครับ
ในเฟซแค่กดูถูกใจ
พร
คงไม่ทำให้ท้องไม่มีชู
นี่พรู นูมาก นี่พรูนูมาก
ทางแชท ให้บายใจได้รับรองที่รักของน้องรักพี่คนเดียว
มาเลย ได้เลือดหนังเจ๊ๆได้เลือด ทุกคนจะงงเลยนี่ไอ้มาผมมานั่งปักอีไปตรงแบบทุกตานมาเลยเลยโอ้เลือดเลือดโอ้ โอ้ เลยไอ้ตัวโกเฮดอยู่ไหนในหาตัวมันที่เลือดตรงนี้แล้วนั่นตากกับรอยครบได้เลือดนี่ วิธีการจำกัดนี่ แหละเราจะอุดกับยาเส้นพี่จริงจัดหนักๆนี่จะเลยเห็นในที่พี่ เลยเห็นหน่อยโยมนะว่าได้แต่ว่ามันกันดุบดิบดุบดิบกับซึ่งเราก็ไม่รู้ เนี่ยครับมาต้านนี่มาจะเลยเห็นเยอะไปอยู่นี่จะเลยเห็นจริง
เสียเลี่ยมเสียใจเสียดาย ต้องเสียหายกับยิ่งรายและชายเลวพากันไปเปิดประตู
บ้าจริงจัด ทีนี้กินกาแฟก็แล้วครับหนังเล่นี่เราดูนู้ หลังจากตากบที่คนนี้ตรงเบ็ดแล้วกาแฟตะแก้วก่อน ขาครบบ่าววีแต่ติ๊กตอกไปปลางร้อยปีนติ๊กตอกปบหนังปีนอ๋อด้วยตากบได้เร่งพี่น้องครับดุบดิบดุบดิบกางแข็งว่าไรรักที่ สดสดคนนี้ลงเดินตั้งไปตรงเบ็ดลาวตัวเดียวยุ่งกับไม่ต่อเราแต่ดูตากบดูยุ่งกับกบเดียวแต่ว่าตากบแล้ว เอา ครับ
หากคุณล้มก็ขอให้คุณลุกขึ้นยืน อาจจะฝืนแต่ต้องสู้เพื่อความฝัน ต้องอดต้องทนเพื่อคนที่รออยู่
ตึงกระทบกากไปปลางเลยร้อยร้อยร้อยตากบไปปลางเร็วหยุดเลยหยุดเลยหยุดหยุดเลยตัวอย่าเส้นหลุดเลย
ถ้าหากท้อก็ขอให้มองไปข้างหน้า แล้วก้าว
นี่แหละครับเบ็ดเรานี่ทำโดยไม้ไผ่กับไม้ดูไก่
ใหม่ได้กินดีป่ะพี่บ่าว
ไม่รู้ดิ
<laughs> มาดูไกลอ่ะ
มันดูท่าเลย แล้วปลานเราทุ่มไปคนหนึ่งตัวอ้วนตีนบวมได้แล้ว
อ่า
ก็วายอะไรกับตีนน้องว่านด้วยแล้วก็เรานี่ตากบไอ้จีนี่ตากบลูกปีงเลย แยดฟอร์มน้อยมาถือว่ากบกูคนเดียว นักล่าดับตะวันเพราะว่าตะวันตกดินเลยต้องดับแล้วไป ตา ส่วนเดียวกัน แวลลี่เลย ราดตากองราดมาเราเลย ตาตรงนี้เลยผมลง มาแล้วครับเราจะเดิมลงเบ็ดแล้วนะครับไม่เบิดตีแต่ต้องเอากล้วยมาก่อนเพราะว่าเบิดแหน่ตัวเดียวให้น้องชิ้นลงแล้วตีนึงเดี๋ยวผมลงตรงไหนตาอะไรก่อนเกี่ยวเงี้ยอะไรก่อนตัวอะไร นี่กับเนี่ยข้ออาวุธิกรรมข้อโทษข้ออะไร ภาษาพุทธก็บอกข้ออาวุธิกรรมรักในบ้าบอ นี่ลงเรียนลูกผีผมลงเรียนตรงนี้ครับ
เออรถน้ำหนักกลางโอ้แคมหนังนี่
นี่คือความสุขกับ ได้อาบน้ำกันได้เล่นน้ำกันได้ตรงเบ็ดอาปลากันกับชีวิตกัน อะไรเจนยินเบ็ดโยงกันนะน้อง นี่ปอตุ้งแก๊สก็หรอครับ ตามที่ เปียกแล้วลงมาตะครับถ้าไก่เตียต้องทำใจนะครับมันก็ไม่รู้เตรียมคอเตรียมหัวไหมครับเตรียมนี้พี่ตรงนี้ก็น่าตุ้งจังนี่เต็มนี่เต็ม เดี๋ยวนะไม่เอาไว้ก่อน ไอ้ตัว เอ้ย ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ น้ำเจียวน้ำเจียว
นั่นนุกนั่น
เกี่ยวเนี่ยก่อนเหรอ เดี๋ยวเราลงกล้องตาเลยเดี๋ยว นี่ได้ทิ้งนี่ตรงนี้ไอ้ทิ้งจมกินตรงนี้ผมรู้เลยนี่เทีนี่ตัวเดียวดึกมันแต่มาหากิน ติดปลา โอ้ยใครฮุบไปเลยเดี๋ยวเมนเลือดตอนนี้ได้หว่า
แล้วไม่นี่มันใจกี่เปอร์เซ็นต์พี่บ่าว
ไม่มี56%
ไอ้ยะ
อีก44โลให้ป่ะอยู่สภาพอากาศเดือนแจงหรือไม่แจง ดีไปท่ามที่ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บติดวับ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  ไปกันต่อครับมานะน้องคืนนี้เดี๋ยวรอนะขอบคุณครับที่เพลงหัวใจไม่โกกัน
เนี่ยนะ
นี่ประโยชน์ของปลาจุบนอกจากไว้ร่อง ไว้ร่องนอน แล้วกันนี่แล้วก็พวกเครือกไป ไว้ร่องนอน เฮ้ยหายใจใหญ่นอนรุ่นนี้
ตอนนี้
เรือประมาณ5ประมาณ10 ตาตีมันช่วยตรงนี้แต่ปลายังไม่ยังผมไม่รู้ตีเลยตีมันกับเนี่ยนี่ปลาจะมาพักไงน้ำเชียวแล้วทุนอยู่ตรงนี้แต่ทำการแสดงนะครับนะถ้ามันซื้อกูซื้อในลาดไปเร็วนี่ นี่บ่าววีไปแล้วนี่ก้อน เรียบร้อยแล้วครับ เราต้อง ปุ๊บ จัดเจนซี่จัดเจนซี่ ทำอะไรบ้างล่างว่าให้มาเอา บอกแกคุยทางไลน์เดินกันในป่ายางเอา เราต้องแบทแล้วครับตัวเดียว เรามาแล่ไปหนังปักกันทักดูคนมา ทำถามมา ส่วนยางใจไปเชือกก่อนมะ ตกกันที่เลย นกคนป่วยกันลาป่าดูนู้เรลลี่ ล้างตัวก่อนหนังโบแล้วมองนุกไปต้องกับข้าวเร็ว เปลี่ยนเสื้อดิ เราอยู่ที่นี่เรากันเราอยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขาก็ลงเลย พี่น้อง ถึงเวลาลูกปลาเลยไปแล่ปลาไปแล่ปลากินไหมนะไปแล่รอบคำ กลับเองเลยวันนี้3 รอบไม่ไปแล้วรอบนี้ไปเองแล้ว ถึงกล้องแล้วครับนั่นมาเจอคนนะฮะมารู้ว่าลูกสาวใครน่ารักเป็นมา ว่าแม่ก็ได้มารู้ว่าเธอมีแควนละไม <laughs> ตัวตึงเสตายครับ ปองปองปองว้าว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 มาเร็วครับพรานว่านมาเร็วรบดึกมาเร็ววันเย็นไปเลยมัวอยู่ <laughs> ไป
เกิดและโตอยู่สังเกิดเป็นบังใจดี
ระวังจะพลัดนะครับ
คนเขาเรียก baowee ผู้มีดนตรีในหัวใจ
รีดนะครับรีด
จากเด็กในป่ายาง
ยินปลามานี่ก่อน มาเร็วกับปลากดครับมาข้ามไม่ได้ตานู้เพราะว่าน้องจีนอยู่ตานู้เร็ว
มันครับ
ถึงเรามาแลกกันเลยเอานะครับตัวเล็กมาแล้วครับ <laughs> ไม่ยินเลยครับ
ร้องเพลงกลาง
โอ้โหโบไม่โบไม่โบไม่โบ
กลางวัน
ตัวแรกมาแล
อาจจะเป็นกันเพราะความจนนั้นมันน่าชัง
้ว กำลัง ตัวไม่ใหญ่มากครับแต่ขนาดไส้แข็งพอดีปลาตัวเล็กครับ
อาจคิดรวยไม่ฝันไกลถึงดังแต่โชคชะตาตลก
ทิ้งครับ ปลาทิ้งนี้ปลดยากเพราะมันตดกลืนเหลือยเลยก็ยังเหลือยกันก็
ทำปรือดี
ตานู้ ตานู้เราบนแล้วก็เหม็น
ชื่อวีรายุทธฟัง
เหี่ยวหมดครับ
ไม่ลืม
เราเพิ่งลงมาได้เราเสียตาเลยก็โอเคเดียว ครับแลกกันไปเรื่อยๆแลกกันไปเรื่อยๆความสุขกับความสุขกลางก้นกับก้นตกนี่ได้น้ำมาครับน้ำมาเป็นฟองได้แดงน้ำกำลังไหลดี
ทั้งลูกน้องลูกพี่ เรียกนายหัววีทั้งบ้าน
นมร้อยร้อย
นายหัววี นายหัวว
ปลา และตาและนมหวานหวาน
ี นายหัวมีมิตรภาพ
น้ำนองทุกวัน
จางนาย
ได้อีกตัวนะครับ นี่ก็กดตัวเล็ก
ตัวอย่างและจะมีเพื่อนร่วมทาง
กดแล้ว
เคียงข้างนายหัววี
ตัวแล้วครับปลากดครับ ตัวเรื่องครับ ปลากดครับปลาเอ้ยปลากดครับอ๋อเรื่องอารามเลยครับผม นี่เบอร์นี้ได้มองเร็ว นี่อันนี้ปลาตรงนี้ปีปักเองอยู่ที่บ้านนี่ ติด มาเลยมาเลยมาเลย
เมื่อความ
พี่บ่าวว่า54%ไหม
ตรงนี้เลย 100% อูดูป่าวินเลยมาเลยมาเลยป่าวินนะ
ตรงนี้
อ๋อป่าวินน็อต
ความสุขให้หล่น เมื่อโชคชะตาฝ่าสั่งให้เกิดมาเป็นไอดอลโอกาสทองต้องคอน
สุดเบอร์สุดเบอร์ตอนนี้
เบอร์สุดเบอร์
ทุกนาทีชื่อวีรายุทธฟัง
ปล่อยปะ
สิ วายเลี้ยงไปแล้ววายเลี้ยงวายเลี้ยง
เสียสวยๆมากเลยครับตัวเร็วครับผม
พอดังแนมดังนา
โอ้โหปากกดช่วยปีน
ข้านะคดข้างมีทั้งลูกน้องลูก
โอ้ ไปตรงนี้แล้วเราต้องเองจำนายไล่
เรียกนายหัววีทั้งบ้าน
หลุดต่อ
นายหัววี นายหัววี นายหัวมีมิตรภาพไม่จืดจางนายหัววี
กืดกอดกอดกอดเจียงรอง โอ้
เคียงข้างนายหัวว
ส่งตัวที่ตายนี่ช่วยพี่
ี
รอบคำนี้เราได้ปลากด ห้าตัวปลากดห้าตัวปลาติ้งตัวนี่เงี้ย หนึ่งสองสามสี่ ปลากดห้าตัวปลาติ้งตัวอกตัวแล้วครับโอเคตัวโอเคครับได้หม้อเติบแล้วครับ ตัวเจ้าลงมาเลยเรารอบนึง
ครับเดี๋ยวให้น้องๆก็มาเลยนะ
ให้ทีมงานมาเลยนะครับนะนี่เราเลยรอบนี้นี่กับผมกันประกอบการ ว่า ทิ้งใต้ไว้นะ นี่ครับ นะครับประตูเขาประสบความสำเร็จได้หม้อเติบแล้วครับทุกคนปลากดความอุดมสมบูรณ์ให้บ้านเรานะครับนานๆมาสักที่ครับนะพอหลังล่างน้ำนองน้อยๆได้เป็นนี้ครับไม่ใจว่า ได้รถแล้วครับเพราะว่าช่วงแรงก็ไม่ได้ไปหาปลาแล้วมันก็เป็นบางช่วงตอนนั้นเองนะครับนะแล้วก็ไม่ได้หมดคลองหรอก เรามาหาทำมาหากินก็มาหากินแกงส้มได้ประมาณนี้ ก็ขอบคุณนะครับนี่ ก็ให้มากัน ไม่กินก็กันลงเลยทีมงานน้องเบาเรานะครับนะ มากับผมวันนี้ขอบคุณทีมงานทุกคนเลยนะมาร้อยแกงส้มหลานแล้วนะเพรียกายเบ้าเลยโอเคนะครับขอบคุณนะครับนะทุกคนเลย สวัสดีครับ
เพราะความจนนั้นมันน่าชัง ไม่
นี่ผลงานการแสดงครับ เราไปแลกคนประกองเศร้าว่าครับ ถือว่าไม่ได้ลงไปกับเรา เรามาดูเลยครับว่าเมื่อเย็นไปกับเราอยู่แป๊บนึงครับเรามาดูตอนนี้ครับ จาน จาน จานครับ จาน หลวงพี่ผมกัน จาน จุก
งานขอเวลาสัก5 นาที
อะไรนะ
งานขอเวลาสัก5 นาที
ขอละ5 นาทีนะครับนั่นมีเสียงด้วย โอ้โหดูเตียงนอนเตียงนอน นี่แหละครับคนประคองซาวของเรานะครับผม นะครับสุดยอดเลยอาจารย์นี่อาจารย์ครับโอเคนะเอาละครับ อาจารย์ไม่ไหวแล้ว